ครับสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้องวันนี้พบกันวันพฤหัส สัปดาห์ที่สองเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้านะครับเราอยู่ในช่วงเวลาของการที่จะ เตรียมตัวของเราต้อนรับการบังเกิดมาขององค์พระเยซูเจ้าซึ่งก็แน่นอน การเตรียมจิตใจของเราเตรียมชีวิตของเรานั้นก็มีความสำคัญเลยนะครับที่เราจะต้องดำเนินชีวิตในแต่ละวันในช่วงนี้อย่างดีนะครับสำหรับพระวาจาในวันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับวันนี้ก็บอกว่า ตั้งแต่สมัยของยอห์นบัพติสตาผู้ทำพิธีล้างจนถึงวันนี้ อาณาจักรสวรรค์ต้องการความอดทนและความพยายามผู้ที่ใช้ความอดทนและความพยายามเท่านั้นจะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ ตั้งแต่สมัยของยอห์นบัพติสตาผู้ทำพิธีล้างจนถึงวันนี้อาณาจักรสวรรค์ต้องการความอดทนและความพยายามผู้ที่ใช้ความอดทนและความพยายามเท่านั้นจะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ มัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อสิบสองนะครับนี่ก็บันทึกไว้อย่างนี้นะครับ เมื่อเราพูดถึงอาณาจักรสวรรค์เราได้ยินบ่อยเนาะอาณาจักรสวรรค์เนี่ยก็หมายถึง การเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าการอยู่กับพระเป็นเจ้านั่นเองคืออาณาจักรสวรรค์นะครับคำว่าอาณาจักรสวรรค์นั้นก็ ไม่ได้หมายถึงขอบเขตทาง พื้นแผ่นดิน ด้านเหนือจิตจดประเทศนั้นด้านใต้จดที่นี่ไม่ใช่นะอาณาจักรสวรรค์คือการเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าการอยู่กับพระเป็นเจ้าใช่ไหมการมีพระเป็นเจ้าอยู่นะครับเพราะเป็นเป็นความสัมพันธ์ของเรากับพระเป็นเจ้าและก็กับเพื่อนพี่น้องด้วยนั่นเองนะ ในพระวาจาวันนี้ก็บอกตั้งแต่สมัยยวงบัพติสตาแล้วจนถึงเวลานี้เลยยวงบัพติสตาก็คือสมัยพระเยซูเจ้านั่นแหละแรกเริ่ม พระเยซูเจ้าก่อนมายวงบัพติสตาเป็นบุคคลที่เตรียมทางให้พระเยซูเจ้าเสด็จมาเราก็ทราบนะ การเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าหรืออาณาจักรสวรรค์นั้น ต้องการความอดทนและความพยายามใช่ไหมต้องการความอดทนและพยายามไม่ใช่ ได้มาง่ายๆไม่ใช่อยู่ๆแล้วก็มาถึง ทันทีพระเป็นเจ้าประทานให้ทันทีแล้วเราก็ได้รับทันทีไม่ใช่แต่ต้องอาศัย ความอดทนและความพยายามหมายถึงอะไรความอดทนและความพยายามก็หมายถึงความร่วมมือที่เราจะต้องมีกับพระเป็นเจ้าด้วยร่วมมือยังไงก็ร่วมมือก็คือการประพฤติปฏิบัติตนตามพระวาจาของพระองค์ตามจิตอารมณ์ของพระองค์ที่ เทศที่สอนที่บอกเรา แล้วเนาะว่าเราต้องทำอะไรบ้างต้องรักพระเจ้ารักเพื่อนพี่น้องยังไงต้องเจริญชีวิตยังไงอะไรต่างๆเหล่านั้นนะนะนั่นคือความอดทนแน่นอนหลายครั้งมันก็ถูก สิ่งภายนอกสิ่งเร้าภายนอกก็มารบกวนมาประจนล่อลวงใช่ไหม พบกับความยากลำบากในชีวิตพบกับปัญหาอุปสรรคนั่นคือต้องอดทนแล้วต้องออกแรงต้องพยายามอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องออกแรงต้องพยายามนะในในความ หมายที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงบอกก็บอกไว้อย่างนี้นะและพระองค์ก็บอกว่าผู้ที่ อดทนและพยายาม เท่านั้นจะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ ดังนั้นเองสรุปก็คืออยู่เฉยๆเกิดมาแล้วไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติตามไปวันวันหนึ่งชีวิตอย่างเนี้ย จะไปจะเข้าอาณาจักรสวรรค์หรือว่าจะไปสวรรค์เนี่ยจะเป็นหนึ่งเดียวพระเป็นเจ้าเนี่ย คงไม่ใช่คงไม่ได้แต่ว่าการจะเป็นหนึ่งเดียวพระเป็นเจ้าได้เราต้องออกแรงต้องพยายามนะเพราะว่า พระเยซูเจ้ามาไถ่บาปเราเนี่ยจริงอยู่พระองค์เสด็จมาแล้วมาไถ่บาปมารับทรมานแล้วก็มาถูกตรึงตายบนกางเขนเพื่อเราแล้วแต่ว่าเราจะ ได้รับการไถ่หรือไม่ได้อาณาจักรสวรรค์หรือไม่นะขึ้นกับเราด้วยเราต้องให้ความร่วมมือด้วยความร่วมมือของเราก็คือบอกแล้วก็คือการ พยายามประพฤติปฏิบัติตนตามหน้าที่ตามที่เราเป็นตาม สิ่งที่เราอาจจะต้องประพฤติปฏิบัติในฐานะเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าฐานะที่เป็นเพื่อนพี่น้องของกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้ก็ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับได้เข้าใจความหมายตรงนี้ แต่ละวันเรามีอุปสรรคมีปัญหามีความยากลำบาก อย่าลืมนึกถึงพระวาจาตอนนี้มัทธิวสิบเอ็ดข้อสิบสองนี่ก็บอก จงอดทนและพยายาม ชีวิตต้องออกแรงต้องอดทนและพยายาม ในการเอาชนะความไม่ดีต่างๆนั่นเองการที่เราจะชนะความไม่ดีต่างๆชนะบาปชนะการผจญล่อลวงนะ อยู่เฉยๆไม่ชนะต้องออกแรงต้องพยายามและก็ มีพระเป็นเจ้ามีพระพรของพระเป็นเจ้าอยู่เสมอที่จะเอาชนะ ความไม่ดีต่างๆเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ขอพี่น้องได้เตรียมชีวิตจิตใจของเราในช่วงการเตรียมตัวต้อนรับ การบังเกิดมาของพระองค์นั้นอย่างดีในแต่ละวัน และในเวลาเดียวกันก็ดูแลคนรอบๆข้างด้วยไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาเป็นพี่น้องลูกหลานเป็นต้นนะ ที่จะต้องดูแลเขาให้เข้าใจถึงความรักและพระเมตตาของพระองค์ดูแลยังไงดูแลด้วยการเป็นประจักษ์พยานดูแลด้วยการเป็นแบบอย่างและก็ประพฤติตน ด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่พร้อมที่จะเป็น ประกาศกพร้อมที่จะเป็นธรรมทูตนั่นคือเป็นแบบอย่างที่ดีกับทุกๆคนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้พี่น้องขอพี่น้องทุกท่านนะครับมีความสุขมีความเข้มแข็งและก็ทำให้ คริสต์มาสที่เราจะฉลองใน อีก สองสามอาทิตย์ข้างหน้านี้มีคุณค่ามีความหมายการบังเกิดมาของพระองค์ให้เกิดในชีวิตในจิตใจของเราอย่างแท้จริงนะครับสำหรับวันนี้ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ